เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องหมดเลยนะ ดูหนังก็ได้อ่านก็ออก แต่พอถึงเวลาต้องพูดจริง ๆ อ้าวติด มันเหมือนมีอะไรบางอย่างขวางอยู่ วันนี้เราจะมาหาทางปลดล็อกเรื่องนี้กันครับ มาดูกันว่าเราจะฝึกสมองยังไงให้พูดอังกฤษได้แบบคล่องปรือเป็นธรรมชาติ ใช่เลย ความรู้สึกแบบนี้มันน่าหงุดหงิดมากๆเลยเนาะ คือในหัวเราเนี่ยโหคำศัพท์มาเต็มประโยคสวยๆ ก็คิดไว้อย่างดี แต่พอจะอ้าปากพูดเท่านั้นแหละครับ มันไม่ออกมาเหมือนที่คิดไว้เลย รู้สึกเหมือนคำมันติดอยู่ที่คอเนี่ย แล้วสุดท้ายเป็นไง ความมั่นใจหดหายไปหมดเลย เอาละครับ มาดูกันให้ลึกลงไปอีกนิด ปัญหาจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าเรารู้ศัพท์น้อยเกินไปนะ แต่มันเป็นเพราะว่าสมองเรากำลังทำงานหนักเกินเบอร์อยู่ครับ นั่นก็คือการแปลในหัวตลอดเวลา ลองนึกภาพตามนะครับ คิดเป็นภาษาไทยก่อน แล้วก็ค่อยๆ แปลเป็นอังกฤษทีละคำทีละคำ โอ้โห กระบวนการแบบนี้มันทั้งช้า ทั้งไม่เป็นธรรมชาติเอาซะเลย และไอ้เจ้ากับดักการแปลในใจนี่แหละครับ คือตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เราพูดไม่ลื่นไหลสักที เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเลยว่ามันทำงานยังไง แล้วมันส่งผลเสียกับเราขนาดไหน ถ้าจะให้นิยามแบบชัดๆเลยนะครับ มันก็คือนิสัยที่เราคิดทุกอย่างเป็นภาษาไทยในหัวก่อน แล้วค่อยๆ พยายามเปลี่ยนเป็นประโยคภาษาอังกฤษแบบคำต่อคำก่อนจะพูดออกมา ซึ่งเนี่ยแหละครับ ต้นเหตุของความช้าทั้งหมดทำให้การคุยมันติดติดขัดขัดๆ ไม่ต่อเนื่อง แถมยังสร้างความเครียดให้เราแบบไม่รู้ตัวด้วย โอเค ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคอะไรต่างๆ นานาเนี่ยนะฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับแรกเลยคือการปรับ mindset ของเราก่อนเลยครับ เราต้องเชื่อก่อนว่าการพูดเก่งเนี่ยมันไม่ใช่พรสวรรค์ที่แบบติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะ แต่มันคือทักษะครับ และทักษะเนี่ยใครๆก็ฝึกกันได้ พัฒนากันได้ ลองดูการเปรียบเทียบนี้สิครับ ชัดเจนมากเลยนะ ระหว่างคนที่คิดแบบ fixed mindset คือตีกรอบให้ตัวเองว่าเฮ้ยฉันคงไม่มีทางเก่งเรื่องนี้หรอก กับคนที่มี growth mindset ที่จะคิดว่า อืม วิธีนี้มันไม่ work ฮะ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมที่เราจะลองได้ เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนคำถามในหัวนิดเดียว โห มันเป็นก้าวแรกที่ทรงพลังมาก ๆ เลย พอเราปรับ mindset ให้พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ขั้นต่อไปก็คือการวางแผนที่เป็นระบบครับ การตั้งเป้าหมายที่มันชัดเจนเนี่ยจะช่วยให้เส้นทางการฝึกของเรามันดูไม่น่ากลัวเกินไป แล้วก็จับต้องได้มากขึ้นด้วย และเครื่องมือที่เจ๋งมาก ๆ เลย ก็คือหลักการ SMART Goals นี่แหละครับ คือเป้าหมายของเรามันต้อง specific คือเฉพาะเจาะจง measurable วัดผลได้ achievable ทำได้จริง relevant เกี่ยวข้องกับเป้าหมายใหญ่ของเรา แล้วก็ time bound คือมีกรอบเวลาที่ชัดเจน พูดง่ายๆคือแทนที่เราจะตั้งเป้าลอยๆ ว่าฉันจะเก่งอังกฤษให้ได้ ลองเปลี่ยนเป็น ฉันจะเรียนรู้วลีใหม่ๆสำหรับใช้ตอนไปเที่ยว ให้ได้ ห้า วลี ทุกสัปดาห์ ต่อเนื่องกัน สาม เดือน โห แบบนี้มันเห็นภาพชัดกว่ากันเยอะเลยใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป้าหมายนั้นมันยังดูใหญ่ไปอยู่ ไม่เป็นไรครับ ลองนี่เลย กฎ สอง นาที ง่ายมากๆ แนวคิดก็คือแค่เริ่มต้นทำอะไรก็ได้แค่ สอง นาทีพอ มันเป็นวิธีที่แบบสุดยอดมากในการเอาชนะความขี้เกียจความเฉื่อยของเราเนี่ย แล้วก็ช่วยสร้างนิสัยใหม่ๆได้ดีมากเลยนะ อย่างเช่น แทนที่จะคิดว่าโอ้ยต้องฝึกตั้งชั่วโมงหนึ่งเปลี่ยนเป็นขอแค่เริ่มฟังหรือเริ่มอ่าน แค่ สอง นาทีแรกก่อนแล้วกัน แค่นี้เองครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญของการฝึกในวันนี้แล้ว นั่นก็คือการออกกำลังกายสมองแบบรายวันครับ คิดซะว่ามันเหมือนกับการไปฟิตเนสสร้างกล้ามเนื้อเลยนะ คือต้องทำสม่ำเสมอ ซึ่งเราจะแบ่งการออกกำลังกายนี้เป็น สอง ส่วนหลักๆนะครับ คือ Input หรือการรับเข้า กับ Output หรือการส่งออก มาเริ่มกันที่สเต็ปแรกก่อนเลยครับ Input หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือการป้อนอาหารให้สมองของเรานั่นเองครับ มันคือการที่เราพาตัวเองไปจมอยู่กับภาษาอังกฤษในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้สมองเราเนี่ยได้ซึมซับ ได้เรียนรู้จังหวะทำนอง และก็รูปแบบของภาษาแบบเป็นธรรมชาติที่สุด เรื่องพวกนี้เราทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ไม่ต้องจริงจังอะไรมาก อย่างเช่น ฟังพอดแคสต์ภาษาอังกฤษง่ายๆ หรือเพลงสากลเพลินๆ หรือจะดูวิดีโอในเรื่องที่เราชอบอยู่แล้วก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำอาหาร เรื่องกีฬา หรือดูคลิปท่องเที่ยวก็ได้ แต่ดูเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ หรือแม้กระทั่งวิธีง่ายๆเลยนะ เขียนป้ายคำศัพท์ภาษาอังกฤษเล็กๆ แปะไว้ตามของใช้ในบ้าน แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะมากแล้วครับ โอเค พอเราป้อนข้อมูลให้สมองเราอิ่มแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาให้สมองได้ออกแรงทำงานบ้างครับ นี่คือสเต็ปที่ สอง output หรือการส่งออกนั่นเองครับ ก็คือการฝึกใช้ภาษาอังกฤษจริง ๆ เพื่อสร้างเขาเรียกว่าเป็นทางด่วนในสมอง ให้การพูดของเรามันออกมาแบบอัตโนมัติมากขึ้น แล้วการฝึก output เนี่ยนะฮะ ขอบอกว่าทำคนเดียวได้สบายมาก ไม่ต้องรอหาเพื่อนคุยเลย เริ่มง่ายๆ จากการลองคิดเป็นประโยคภาษาอังกฤษง่าย ๆ ในหัว หรือจะลองพูดกับตัวเองก็ได้นะ บรรยายไปเลยว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ หรือลองมองไปรอบๆ ห้องและอธิบายของที่เห็นเป็นภาษาอังกฤษออกมาดัง ๆ เลย หรืออีกเทคนิคหนึ่งที่เจ๋งมากๆ ก็คือ shadowing ครับ คือฟังปุ๊บพูดตามปั๊บ อันนี้ได้ผลดีมากๆเลย นี่คือคีย์เวิร์ดสำคัญเลยนะครับ ให้เรียนรู้เป็นวลี ไม่ใช่เรียนเป็นคำคำๆแล้วก็ให้เชื่อมภาษาอังกฤษเข้ากับชีวิต ไม่ใช่เชื่อมกับภาษาไทย เพราะอะไร เพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันจดจำและดึงเอาวลีหรือประโยคทั้งก้อนมาใช้ได้เร็วกว่าการมานั่งต่อคำศัพท์ทีละคำเยอะเลยครับ มันคือการสร้างทางลัดให้สมองนั่นเอง และมาถึงเคล็ดลับข้อสุดท้าย ที่อาจจะพูดได้ว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเหนือทุกสิ่งเลยครับ นั่นก็คือการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอครับผม ความพยายามเล็กๆ น้อยๆนี่แหละ แต่ทำทุกวันมันคือกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว ประโยคนี้คือใช่เลยครับ ความสม่ำเสมอชนะความเข้มข้น คือการที่เราฝึกวันละ สิบ นาที แต่ทำทุกวัน มันได้ผลดีกว่าการที่เราไปอัดทีเดียว สอง ชั่วโมงเต็มๆ แค่อาทิตย์ละครั้ง เยอะมากนะครับจำไว้เลยว่าสำหรับการฝึกสมองแล้วเนี่ยทำบ่อยๆสำคัญกว่าทำนานๆครับ และสุดท้ายจริง ๆ ครับ อยากจะฝากไว้เป็นกำลังใจเลยนะ คืออย่าไปกลัวการพูดผิดครับ การทำผิดพลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่โคตรจะปกติเลย มันไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวนะครับ แต่มันคือสัญญาณที่ดีมากๆต่างหาก ที่กำลังบอกว่า เฮ้ย เรากำลังเรียนรู้อยู่นะ เรากำลังพัฒนาขึ้นอยู่นะ คำถามสุดท้ายก่อนจะจากกันในวันนี้ก็คือ แล้วนิสัย สอง นาทีแรกที่จะเริ่มทำกันตั้งแต่วันนี้เลยเนี่ย คืออะไร ลองคิดดูสิครับ อาจจะง่ายๆ แค่ ตอนแปรงฟัน ลองเปิดเพลงภาษาอังกฤษฟังสักเพลงไหม หรือลองหยิบของใกล้ตัวบนโต๊ะมาสักชิ้นหนึ่ง แล้วลองบรรยายของชิ้นนั้นเป็นภาษาอังกฤษสัก สอง นาที ลองเลือกมาสักอย่างหนึงครับ แล้วเริ่มเลย เพราะไอ้ก้าวเล็กๆก้าวแรกนี่แหละ คือก้าวที่สำคัญที่สุดแล้วครับ